โอ้
โอ้โห
โหพี่พี่
พี่
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็มา หางจิบเนาะ มายามหางจิกพี่น้องเอ้ย
ยามตรง
มายามโตงเนาะ
เออ
แต่ว่าโตงพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเลยพี่น้อง
บ้านเฮาเรียกจิบ
นี่น้ำโอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องโอ้ธรรมชาติห้วยนะ นี่เขาเรียกห้วยพุงนะ
โอ้ยพุงเนาะลื่นเนาะใส่เกิบบ่ได้ได้นี่ ทอดทอดทอด
อืม
ทอดเกิบ
ทอดบ่
เออลื่น
โอ้โห ปลานะ
ปลาเย็นเลยพี่น้องเอ้ย
จนดิ้น
ฮะ
เย็น
ระวังเด้อ โอ้คือใดบ่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่
มาลุ้นกันพี่น้องนี่ นี่ตรง
โดยธรรมชาติพี่น้องเอ้ย
มายามตรงพี่น้องนี่
โอ้มีขวดเบียร์ขวดเหล้ากันนี่นะ ขวดเรียบร้อยไปจ้ะ
มาลุ้นกันลุ้นกันพี่น้อง
ปลาพูน่ะพี่น้อง ปลาเฮ็ดเนาะ ไหนปลานี่บ่ โอ้ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้อง
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โอ้
ลงมือแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวบอกบุญก่อน
อย่าเอาลงนะขี้เยอะนั่นนะบ่เอา
โอ้ยอ่ะ จับนี่ นี่จะขวดขวดเอ็มร้อยพี่น้องเอ้ย นะ
โอ้ตัวเอาแต่ที่ละ
ที่แหละ
คือเอาแต่ป่าอย่างเดียวอ่ะ
จกไว้เลย เอา
เอาน้อยโพดดิเฉย
ฮะเอาขวดออกก่อน ใช้ปลาจะโต โอ้มีแต่ขวดพี่น้องเลย โอ้ขาดนี่ ก่อน ถึงแต่เมื่อคืนเนี่ยก็ตายหมดนี่ โอ้ อันนี้โมเมนต์ปลาด้วยดิ สองตัว สามโต ใช่ล่ะ เดี๋ยวที่สามโตเลยนะ โอ้
โอ้โห
อยู่พี่อยู่พี่
พี่ นี่ตัวนี้คือบ่เอาเนี่ย
ใช่
พี่นานี่
เอาดิเททีมก่อน ดีอยู่ปลา เรียนมาก่อน
บรรยากาศพี่น้องโอ้
เอาแน่นอน
น้ำเย็นพี่น้อง
สี่โตแล้ว โอ้เย็นดีเนาะน้ำนี่ หาโตแล้ว มีปะ
เบิด
เย็นแล้วพี่น้องเอ้ย
คลิปนี้แหละพอได้ปลาผา
ฮะ
คลิปห่างนี่แหละพอได้ปลาผา
มีแต่ไม้ เต็มเลยนี่ ไม้ออกก่อน
ได้หาโตพี่น้องเอ้ย มีแต่ปลาซ่อนปลาคอ
พอได้ปนเนาะ
พอได้ปน
แม่นอยู่พุ่นก็มีบ้างนั่น
พอได้ปนแรง กินกับ
ออกก่อน
หมากลิ้นฟ้าหมากลิ้นไหม้พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็จังซี่แหล้วพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเนาะ
เบิ่งอยู่พี่ดูมีบ่ บ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ยจะได้อาบน้ำเนาะ ด้วยธรรมชาติพี่น้องนี่ วิธีเฮ็ด ลงแล้วคุณน่ะ เจอนี่แหละ
หก
มีต้นไม้เนาะ ต้นไม้ไฟป่าเนาะ
ผักอันนี้กินได้นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ ผักอันนี้กินกับก้อยนี่ กับก้อยกับลาบนี่โอ้โหนี่ ขมขมน้อยๆพี่น้องนี่ผัก
หน้าก่อน
ปลอดสารพิษพี่น้องนี่ ปลอดเลยพี่น้องเอ้ยผักนี่กินได้เลยนี่ กับก้อยกับลาบ
นี่พี่น้อง สองสี่ห้าโต้ได้ปนอยู่มาแรงพี่น้องเอ๋ย เอ้ยมีแต่ปลาคอน้อย บาปีเตอร์ขอจบคลิปเป็นนี้ก่อนเด้อครับไปรับชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่มาให้กำลังใจบาปีเตอร์นะครับบนด้วยธรรมชาติ บ้านเฮาเนาะบ้านนอกนี่แหละพี่น้องทำมาหากิน